สบายดีพี่น้องมิน่ตอนฮากเข่าสูอทรงแล้วเฮืองสาวลาแล้วพี่น้องสาวๆแบบนี้มีแต่เด็กน้อยพี่น้องเรื่องสิมาแกงปานินให้เด็กน้อยสี่คนนี่ในฮาบประธานพี่น้องเลยสบายดีเพื่อนในลูกสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงเซมีเบ๊สบายดีอันนมในรูปนนได้ไหมอายพี่น้องเอ้ยยังอายอยู่พี่น้อง เรื่องเอาสีมาแกงปลานิลพี่น้องเอ้ยมือนี้นะมากินปลานิลแกงปลานิลนน้นำเฮือนแซ่บๆด้วยพี่น้องสิแกงแซ่บๆเลดเตรียมพักไว้เรียบร้อยเด้อกาซิมีอันผักกาดแล้วก็โฮชิคายแล้วก็ผักบัวพี่น้องแล้วก็ผักไหเงพี่น้องเอ้ยชิมาใส่ฮะนะบอลในใส่ดอกปลากับบอลในครัวซ้ำ เป็นปลาเด้อพี่น้องปลากระโตใหญ่ใหญ่ตัวลโลปลายพี่น้องเลยเ่ล้วสิมาสอกเก็ล้วก็สีครัวนะพี่น้องเนาะเกต็ตพี่น้องเลยเรียบร้อยเลยพี่น้องเลยสิมาใสออ่จานกับซีตโต้แล้วก็เอาหัวผักบัวดเด้อพี่นอนะ้องอพักว,วัวนะต้มต้มำลางเอาหัวมันลงต

เล็กหน่อยสีคนแม่บ้านแม่เลี้ยนตื่นแต่เช้าติดกับเขาให้ข้าบพรัวก,กิน ินใส่เกลือไปไมว่าอกาน้ำานะไรก็เค็มหรอัปเค็มด้วจัดมั้าใส่เป็นซอสกิดไดีหรอเด็กเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีินได้่เมเเป็นเป็นพาที่จะใส่กับพม่น้องเนาะ ซุกเลยได้พี่น้องชิงมาใส่พักใส่พักเลยพี่น้องกินน้ำกันเด้อเท่ยังแม่ชิงหัวแม่ พักย่ะพักนี้ยังนี้พักหมกหน่อยดิพักโม่เนาะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสุกเทพี่น้องเอ้ยฉนเปื่อยละนี่ฉันเปื่อยพี่น้องเอ้ย เป็นทีเดียวเลยแล้วจ้ามากินน้ำกันเด้อเราเรื่องแก้มขึ้นแล้วพี่น้อยแก้มขึ้นแล้วพี่น้อยต่อยมวยได้เลยอ่ะใช่ใช่ชิไปต่อยมวยก็บอกไกล้เลยพี่น้อยเบิ้งอันต่อไปแล้วจ้า เขาเห็ดสีเขาเดขาเห็ดสีงูอ่นเหรอแต่เขาสิกินก่อนต้มปลาเขาสิลงไปส่งเครื่องให้ลูกค้าทางเวียงจันพี่น้องลูกค้าทางเวียงจันสั่งเครื่องมาเอสามพันบาทอืม Ừ. Cơm xám khô Là cả sữa ấy Cả, cả kẻ này Nhớ này thì tao không hề nóng mà sao มาแล้วมากินน้ำยำในหม้อนี่นแซ่บพี่น้องเอ้ยแกงปลามันเด็กๆนาเนาะพี่น้องเอยเ4คนนนะ เออนั่งเออมีอ้มานั่งพ่ลูกไอ้อ้มานั่งนีไออ้อมยามาลูกไอ้อมยามาี่นรองั่งลูกเอออี่มเอาูออหนูที่ใคออกให้ร้านบอกไม่ชกระตนะมันจะสีบรรลุร้านต่างนั่นทีนั้นเออมันจะดีใส่นีเอ้ย

กินหอดกันแห้งอย่เงลยหอดแดกที่หอด้มี่รืว่าหที่หอดส้มีอยู่ว่าลูกือีเกมากนะลูกไออ้อโดยสหลูกดอได้มากหอ้าวนี่จะถงบมาส่งหอมันเคยถึงมาส่งหรอวะมามโอ้กินหอดกันแห้งอย่างเกมแห้งมรูบ่ เกกไปเด็กกิเสร็สร็จินไป้าเราคออกาวเกออข้าวเรข้าวเราคุออกข้เราคุกออก้าเขาเราคุกออเขาเราคุกออเร้าว้าวเราคกราคุกออกข้าวเกราคุกออกขออกข้าวเรากรา ไปดูนะป้าปลสวมากกินง่ายที่เอาเลยแล้วก็ใหญ่กินงากันนี่มือนี้ซื้อปลาต้มโกะแกงโกปลาดุกปลาต้มโกมมกดโอ้ปางปลาดุก็ลบ่ปลาซืมแกงอีเด้นาปลาดยดุกกบกระหยาดกนปลดุกมซื้อปลาดุกนม่ที่ย่แถแฉกัน่ กัดเป็น,หนเหยื่อคอยกนเื่อเนี่คือเจอโล่หมดที่ขาดูนะดูเฮ้ยเปิดมาน เอาลูกแม่มาลูกอีกนิดบ้างเจ้าไปจ้ะเอ้าเอ้ชูนี่ยังวะไอ้แบ่งกันจ้าแม่ได้กันแม่กันเสียพ่อเนี่ยไอ้แบ่งไม่เหลือสุดต้องชู มีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์่อกว่ามีแคอมเดียวที่นัอยาเอาไ้มีซอบวกเอาบวกตรงกินเนี่ยเอาตัวใดเอยากเอาไมมันมีีจเจจไหมันได้แร่ไฮ้ยกูกระชากกระตากกระชากตะตายเลยเอมันมีพีดิแว้ยมันกระชากคอม

ใแล้วมเคเมนต์ไหนคอมเมนตอะไร่ะไอ้แบบคอมเมนต์แบบคล้ายๆ่กเนี่ักเยบ่เออเราซะ่ะคือบบว่ามนั่นนี่มาอาเลยคอมเมนต์าเฮ้าแบบสุดปนายม่าบ่าวนะเฮ้ารนะช่วงนเขาไว้านะคือนี้ย่นพี่น้องบร้าซะิอมเมนต์บนินามเ ใยากน่าจะกระเื่อนผ่าห้ามเลือดเลือนที่ตาห้ามก็ได้ห้ามเพราย่านนะคันบูมากตบเขาเาเบิ่งเนาะบนต้เขาก็เบิ่งส่งห้ามถ้าเลื่อนเจอว่าแบบนั่นผู้นี้นี้ก็เรื่อนนะ้ีนะเรื่อนบริหน่อยใจเลยนะแศรษฐีนาะคิดว่าอยาัฒนาตัวเองถึงกว่นี้บริิีแต่ว่านั่นนี่กลัวนี่นี่กลัวนะที่ว่ากันนะ เดี๋ยววันถาส้มด้วยเอ็ซีที่เบิร์กแต่มาพกปอกเง่องกันไ้เนีหรือ่าก็งคนเหมียนครดีเงแต่ขอบใจได้เน้ยอใจดีคนที่มาวาไก่เนาะไก่ก็ได้วางหน่อยหญ่เนาตอนนี้ไก่ก็มีแค่เรื่องอยู่น่กับไก่ไก่ไก่เบืยดนาคนเวยานะเซคงซึ่งน้านะต่าอบไก่ไก่ของใจแล้วเาแ่แน่าไก่คือป่ได้วางยันแ่นนะจ้ะ มีเดินตะกี้ยังหงจบกันไปซักเพรบะว่าเ้าบอกวรมียังต่อการเลยเนาะนมียังข้างค้าต่อการนิดนึงนะใัเศร้าจ้พรอกว่ามันยังบ็อกนะมัยังบ็อกไปเลยมันสูเว้าเาหายไปยังทำได้ก็อันยังบ็อกทำมันบรจําเป็นขนาทำมันนึกหคนอผ่านปรจําเป็นเันดเลบล็อกทำไว้ย่งบเศร้าะนะดจะสีโมได้หลายคนเดี๋ยวพี่น้องคนหนึ่งหรือว่าสองคนนนแหละที่ว่า มาคอมเมนต์วันนี้นะเัาก็รงคิดธรรมดาหักโรคคอมเมนต์ไปทางอื่นแกไขแบบเครียดแค่ดัวหายังจะมีพิจใจไปหนีใจเพิ่นะแต่สุดท้ายเรือแต่รุนเรากนจ้ากามันกาบได้รวยใจรวยโบมารวยใจขายว่าซื้อบูมาอะไรเงี้น้องเห็นป้ะ้ายโมาอะไอยขาด้ตาไม่น้องเอ้ยขายว่าผู้ได้โบมากนะแปลกไม่รู้ ลำบาบแปนาทีทานคส้มนวดที่นอกที่หาเฮื่อนกระเป๋าไกลเป็นส้มกระเาไกลแล้วเรื่อนๆแขอบคุณไร้ยร้แล้วแต่ดีใจแล้วก็ปากพื้นขอบคุณจากใจนั่นแหละแล้วแ่ยังอยู่แบบนี้นารกกไปรดนเดานขอบคุณโฆษณาเลยไม่ได้พี่นอกเด้อคิดนีเงะคะสีขวอโจกเพี้ยนทนีแหละขอกักเพื่อนใหม่ในคิดนาขอบคุณขอบคุณร้ยอการสบีสบายดี